สวัสดีพี่ครับ สวัสดีป้าลุงมาแม่
ไปดีไปลุง
กินข้าวเช้าพี่น้อง กินกับอัน
กินปลานิ่น
กินปลานิ่นคือเก่าพี่น้อง กับคิงคำกับซาไบมอน คนอ้วน
ซาใบฮิวซาใบวิวใบวิวเขาว่า
ซาบิว ลอยโลนั่นถือว่าเบา
สบายดีมีอีกมั้ง ไปปลาลุง
กินข้าวพี่น้อง
ขาว
กินข้าวเช้า เอาจิ้มข้าวมาข้าวนี่ก็ได้เอา เอานั่นนี่ก็ได้เอาข้าวมานี่ อ่า ขาดคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย ลูกสาวหลาตอนหมอ
สอง
สาวลอย เอาครับ
เหลือแต่อีน้องขาดซองเหมือนขาดสามเหมือน
นี่ก็อีน้องขาดสามคน ถ้าจอยกับขาด
อืม
กินเท่า แบ่งมาให้กัน
หายใจไม่ลึก
กินข้าว เอาเดี๋ยวพี่น้องเรากินข้าวน้ำมื้อเช้าพี่น้อง
เมื่อในวันศิลป์บ่แม่น
กินข้าวขมาถากินข้าวลงใต้เด็กๆกับเช้า
อืม
ใบวิว
สาวใบวิวใบหม่อนเนี่ย ทรงผมโอ้เห็ดมาใหม่ๆบ้าน
อ้าเหยียบขาของมัน
เอาเห็ดนั่น
อืม
อืมไหนบางช่วงความเช้าใบวิว
อาวันละบ่
สาวใบหม่อน สาวลอยโลพี่น้อง
สาวน้อยร้อยโลบ่
อืมปัญหาของรถมือพี่น้อง
ผม แต่ว่าเหยียบคนนะจังเบิ่ง
แซ่บๆแล้วพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาบ้านนอกนะพี่น้อง เจอกับเรา มาฝาก
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ทางไหนก็เลยที่กันไปลุง
ช่องแม่น่ะบ่ลืมวะ เดี๋ยวเบิ่งปีนขึ้นไปยังอ่ะนะจะเห็นอยู่นี่
กินข้าวหน่อยมานอนถ่ายกินข้าวแต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่น
ถ่ายคลิปกันเนาะครับ
หากินข้าวน้ำมอมันนอกบ่
อืม
กินข้าวน้ำมันเอ้ย อืม
ตื่นนอนแล้วก็มาแต่เลิกๆขึ้นกินข้าวเนาะ
กินดีๆกินข้าวลูก
มาถ่ายกินขันว่าชอบแต่แซ่บ มากินข้าว
ด้วยแท้
เป็นตั้งนั้นนะ
เพื่อนก็สิกินปิ้งไก่
ยำให้ดอกมันจังอัน
เดี๋ยวเอาซอสชิมเนาะ อันปลามันเอาใส่ได้ได้ แล้วก็ชิมถ่ายคลิป
จ้าเห็ดเป็นกำปอง
เขาเอา เอาปลาเขาแล้วจะเอาเขาเขา
เออนั่นละ
แต่เขาอ่ะกินขับเป็นเขาอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็เอาปลาเขาจะเอาเขาเขา ขอเวลานอกซิมก็มา
เนี่ยภาษาใบ
เห็นภาษาใบก็กินข้ามปลาลุงเอ้ย
ไม่ใช่ละกวดน้ำเตรียมไว้ มันต้องเอาของกูอ่ะ เอากินน้ำอ่ะ
กินข้ามเนาะ น้ำมันแรงกลับมา น้ำมันเช้ากลับมาแต่เด็กๆมาถ่ายกินข้าว
เลย มันบ่แม่นบ่แม่นยามมื้อแลงล่ะ
ยังมาเที่ยงเขาจะไปกินข้าวเพื่อนเพื่อนมื้อนี้
ตอนเที่ยงเราไปกินข้าวอยู่เพื่อนเพิ่น
ตอนเช้ากินข้าวมากินพี่
อืม
อืมแกงแกง แม่ก็เราเห็นยังกินลูก
ถ้าเที่ยงกับเราจะเห็นยังกิน
ต้มไก่บ่ล่ะไก่ลาดบ่ ยังแม่จะไปกินน้ำ
ไก่พัน
ก็ได้
ไก่พันลาด
มันแม่ใจบ่
ตลาดทัน
เดี๋ยวได้เลย อย่าว่าใช่ปะ
หน้าเขากล่องโหลด
เยอะๆกินเยอะๆ
ปลามีตะกร้า
หน่อยปลาบ้านได้บริกะ
ปลาเล็กและบ่มีกะ
เอาแล้วมันต้องตอลิบาทนี่
ปลาหมึกขนาดบ่มีกะ ปลาแซลมอนน่ะมีกะ หมอมี
เคยเห็นปลาแซลมอนป่ะ
เคย
หืม
กินตอนไหน จะกินตอนไหน
เขาไม่เคยกินเขาเคยเห็นอ่า
มาเอาถ้วยแก้วต้นหนึ่งมาให้ป้า เออ มันบอกกินเลย
เอาพี่น้องเด้อ กินข้าวพี่น้อง
ข้าวแซ่บ
แซ่บๆพี่น้องนะ
แซ่บ มากิน มากินปีกันยังกินคำได้ปลาลูก
ดังๆมา ดังดื้อๆ คืนนี้แม่จอยมาหาอยู่
อืม
อะไรมา
อืม
บอก
อืม
อ่ะคือบอกมา
อ๋อ
หืม
มาไปเร็วนอนค่ะ
คือนอนขาด
ของเผินมาแบบนี้ครับ
ไม่แล้วมาเหลือน้ำผลใหม่มาเจ้า หืม
นอนแล้วก็เริ่มจะมาเหรอ
มันเอาพงไปหาได้กับคุณจ้ะ
อืม หัวเศร้า
หืม
อืม
มันมา
บ่ได้มา มีแต่เอฟซีโทร
มันเอา
ข้าวข้าว
มา
ไม่ใช่นะ
เอฟซีโทรมาว่าให้ไปเห็นของหน้าของท้าจอย
ยังงัว
บ้า กินข้าวเด้อทั้งนอกเด้อ
ผม
ครับปิ้งเป็ด ชีโทรมาบ่
ก็คือโทรมา หาว่าเถอะทำงานเหมือนซ้ำจอย
อืม
งานยังไปบ่ได้บ่
ถามเงินมาให้บ่
อืมโอ้โห
จะว่าจังซี่
ว้าว้า งานยังไปบ่ได้ยังพลาด
อ๋อ
มันลมเปื้อน
ก็แม่นกินอยู่แหละ
กินข้าวเหมือนขั้นบ่ได้กินข้าวนั้น หมอแหละ บ่แซ่บ
แซ่บ
แต่ละมื้อแล่นมันจะเช้า ต้องมาเรื่องของแล่นมากพี่น้อง
ไม่คือแบ่งว่าเขาไปมา
พาไปมอนคนร้อยโลก็คือกัน
มาน่ะ
แซ่บบ่เขามากินกับ ข้าวซ่องทันหมอละแซ่บบ่ ขอเป็นมอน
มากินเขากันนะเบอร์นี่ไปถ่ายคลิปแค่นั้น
แล้วตัวแบ่งมาให้แม่นะมาให้แม่ลูก แม่จะกินดูด้วย มอนเอาให้ป้าหน่อยมอน
นะ
ตัวแบ่งมาให้ป้าหน่อย
มันเอื้อยได้ไหม
เออ บ่เด้อ
กินคำ เอาโคงมาใช้มันเนี่ย
เพื่อน
ฮะเงินมาจ่ายปุ๊
อืม เงินตัวเองเหรอ
เป็นเราเอง
โอ้ย
เงินของเอง
เงินไปห้างมาจ่อยจะเศร้าจะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ป่ะ
ทำมาไม่เห็นพอยืนล่างล่างโต๊ะ
เป็นยังไง เป็นโต๊ะครับ
พอยืน
โดย
โต๊ะไปขายอยู่เนี่ยเพื่อนหมดขับไปบ้าน
หมดแปลงขายมาแล้ว
บางทีคลิปยังมาขายเขาได้หลาพี่
ยอยัง
เราไปกินเขาใช้เขาหนวดเขาเล่นกลางกลางหูเลย ก็มันสีดัง
อ๋อใช่เบิ่ง อีกคู่หนึ่งพี่น้องช่องแม่ลูก
เขาใช้กับอะไรเขาจะใช้เล่นเพราะ
กินข้าวอยู่ซาเล้งพี่น้องเอ้ยมื่นไปจักเรียไปเนี่ย
มันกินอยู่
ช่องแม่ลูกกินข้าวอยู่ซาเล้งพี่น้องเอ้ยเมียทันมากับลูกสาวหลา กลับมาหา กินข้ามคือเก่า อืม
กลางคอเด้อ
กินกับบ่แซ่บปานใดมื้อนี้ลูกสาวกกเงาะ
พวกงอกงอน
ลูกสาวกกเงิน
งอนเราแพงกินข้ามบ่ งอนเราพ่อแม่แพงกินข้ามลาย
หายที่บ่เป็นเลย
จะปิ้นฮอตบ่
นั่นแหละเงินอย่างเบิดเลย
เปิดฮอตให้ไลน์มาแล้ว ครับ เปิดฮอต ไปถ่ายอีเมลนะ
รอยเรามีเงิน
เราบริเติม
เติม
มันเอาความให้ป่าเนี่ย
เราบริเติมไปแล้ว
เอาวะ
เติมอะไรไหม
เอาปั่นลูก
เขาบอกบ่เป็น
เติมมาบอก
นี่ เขาอนุญาตให้แม่ไปให้ แม่บ่เป็น
โอ้ยลายขวด แล้วลายนะนี่เอาอีก
อืม
บรรลุเขา
ปลามาทางเฮาดีกว่า
มองมอง มึงเหรออืม อืม อิ่มแล้วพี่น้อย
อืม
เปิดมัน
ทั้งหมดอิ่มไม่หน่อย
ข้าวยังมาอิ่มบ้าง
ก่อน
ข้าวอิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วเขากิน หากินเหลนเล็กๆน้อยๆของตัวเองบ้าง เขา
หลบมือเรียมือข่าวจนสิมาตีบกินข้าวกินพี่น้อง
อย่าเบิดรีบแหละ
อืม อะไรเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะ หมอบ้านนอกเกษตรอำลาพระจากพี่น้องพี่น้องเอ้ย ให้กินข้าวกินกับ ซาใบมอน คนลอยโลพี่น้อง คนลอยโล กับกินข้าว
พอกันคลิปหนา
พอกันคลิปหน้าได้พี่น้องหมอนาล่าแล้วพี่น้องอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ลืมผักกระแหลกกระจายทำไมก็เราทำอย่างเด้
ไปแล้วต้องไปกับเรา
แล้วก็แซ่แม่กับเราเจกับเรา กินข้าวบอกว่า
ของหัว
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หมอบ้านนอกแล้วก็เจกับเราพี่น้อง
ที่มันมันหน้าบอกว่า
พอกันคลิปหน้าพี่น้องบาชินนบรรณาเราบริขึ้นมา